หอดแล้วเฮือนพักที่เฮาส์ิมาพักมาหอดนี่เบิ่งเอาเด้อคนถ้าจัดการไปเรียงจัดจานบอลร้ายบุได้พี่น้องยังข้อเงาเองเด้อจ้านี่พี่คนา ด้บังเอาเองเด้อเอาไล้บได้ยเจ็บข้อกวจีไลยใส่นุ่มไลยเจ็บข้อวอลไล้บได้ยค้นทางข,ขนาดออกจากด่านนั่นสดสดห่อนๆเลยเด้หน่

ประแดกอันนี้คือคนถางไปในเมืองเมืองหลวงคน <c oughs> ตกลำบากแน่เลยช่วงฝนตก อรุณาพรความไว้เปิดหับสมัครพนักง,งานเสิร์ฟโอ้ยังล่ะจีนเลยมีแต่ว่าภาษาจีนเนาะกับภาษาลาว <c oughs> สร้างกษิษบม่มีมีแต่ภาษาจีนกับภาษาลาหอดแล้วเฮื่อนพักที่เฮาสิมาพักเฮาฟี่บ่เคยปกติห้องแหมแบบนี้นสิมีได้แต่สายเนาะอยู่ไทยหันมีอยู่ไทยแต่พูกโหอยู่ลาวมีหรือบ่โออเพิ่ง่คย ห <laughs> อดแดวเพื่อนพักเพื่อนพักเดี๋ยวลองถามคะเบิงว่ามีห้องสามบอคกกับบูมีกับแยกไหมไปอยากนอนเบียดของหนึ่งสองคนด้อจา้าถามากกับครูฮักนี่เหมาะสมเลยฉ <laughs> ันไม่ว่ากับมากับน้องสมศรี <laughs> ครูฮักก็คือน้องสมศรีเยอะมากเลยนี่ ี่เขามาในห้องนะพี่น้องนะคะก็จะมีนี่เลยนะคะมาทอดเกือบอยู่คนเลยนี่เนาะเดี๋ยวสิมีเลยเบิ้งเบิ้งขอเบิ้งห้องน้ำก่อนเปิดไฟนี่ละทอดเกือบทอดเกือบโอ้แต่ทอดเกือบก่อนเอาสวิขึ้นหรือยังล่ะเฮ้ยใช่เลยอ๋ออุ้ย ไม่ไฟไม่มีไฟไม่ติหีหือไฟบูติดวันนี้สะ <Yeah. S 1> อาดอยู่บ้ามันเปิดไฟบุไดีออกไปทำเขาไหมมีขน้าอุ่นนำ้ำโอเคอยู่ตัวอากาศมันหนาวไปทำก่อนเออโอ้มีเครื่องฟอ,อกอากาศน้ำห้องน้ำเบิ้งสำรวจห้องน้ำก่อนโอ้ยห้องน้ำสะอาดสะอาดเต็มเออ โอเคอยู่พี่น้องห้องน้ำสะอาดสะอางอยู่ค่ะนี่เลยโอเคโอเคในการนั่งรถเดินทางมาหอดหองก่ะประมาณนี้ล่ะ โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากัมาหอดหองเลยเด้อจ้าเด้นอน้องเพื่อสินี่นั่งรถมากกัเฮิงเติบเลยจากนาดานมาหอดน,นี่นะกะสำรวจเบิ่งหองแล้วก็ถือว่าโอเคนะแต่บอกผัวว่าเป็นมีสัญญาณไ,ไฟไฟหายหรือบอเดียวไปเบิง่งรายละเอียดก่อนเนาะโอเคมีอยู่บออันนี้ก็คือสีประกาศน้องพันวาอ่าเฮี้ยนเฮี้ยนลูกขาพันวาอ่าเตือนพักอ่าเข้าลบเนื่องจากสภาอ่า สภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันค่าไฟค่าน้ำค่านา้ำค่าไฟแรงเงินเดือนพนักงานทีมีการเพิ่มขึ้นฉะนั้นทางเฮือนพักจึงได้ปรับราคาอาคองอาค่าห้องพักขึ้นเริ่มตั้งแต่เอเอแต่วันที่เท่าไหร่เริ่มตั้งแตะอ้าวอ้าวอาจารย์ในเบิ่งตั้งแต่ตำอิตเลยพี่น้องเด้อเพิ่นบอกประกาศเพิ่นไว เฮียนลูกค้านามค้าไฟและเงินเดือนพนักงานที่มีการเพิ่มขึ้นฉะนั้นทางเฮือนพักจึงได้ปับราคาของค่าหองพักขึ้นโอ้เริ่มต่างแต่วันที่สิหมิถุนาปี2 0ง3เป็นต้นไปหนึ่งหองอาพัก พักพรห้องแอโอ้ห้องแออ่าเตียงครูในราคาอ่าอันนั้นข,ข่นขางคืนโอข่างคืนคือสองแสนกีบต่อคืนเด้อสองแสนกีบต่อคืนเด้ออ่าเตียงเดียวข,ข่างคืนคือหนึ่งแสนสี่สิบอ่าผ่านกีบก็คือหนึ่งแสนสี่หมื่นกีบชัวข้าว ตัวข้าวกับประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงกับประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบพันกีบก็ถือว่าบ่แพงนะเจ็ดสิบพันกีบสองชั่วโมงเพราะว่าบ่ถึงลอยบาทจังออประมาณลอยกว่าบาทเนาะเจ็ดสิบพันกีบสองผักพรอ่ะผักพรหองผัดลม้มโอ้ข้างขึ้นก็คือหนึ่งแสน 1, กีบตัวข้าว หาซิพันกีบชัวข้าวก็คือซองส้มโอห่องหอง่หองผัดลมซองสม้มโอเก,ก่าเกือบร้อยหนึ่งนะเบรดเงินปัจจุบันนี่ก็ร้อยหนึ่งก,ก,ก,กับคบคบซิพันกีบกะบบุ้งหอดร้อยหนึ่งสากับแปดสิบ,บาทนะพี่น้องก็แสดงว่าสม้มโงละสี่สิบาทก็ถือว่าสําหรับเพว่าเพว่าคิดว่าบ่แพงนะอันนี้ก็คือเหลืองกันนะอย่างอาหารที่บ่บุหูคือกันนะเครื่องดื่มเนาะอันนี้ก็บซีมีนี่ ราคาซีพันกีบหาพันกีบซีพันกีบหาพันกีบนี่ก็สีราคาซีพันกีบน้องรักๆก็คือสีราคาซีพันกีบแต่อันนี้คือสีบริสัยเลยติเนาะเพราะวา่ามันโบมีแหละปลากระป๋ปองทีราคาซีพันกีบนะปัจจุบันนี่โบมีนะอันนี้ก็คือนี่ข้าวเหนียวห่ออยังนี่ซองกาแฟพี่อันนี้คืออันนี้ก็คืออันนั้นเนาะ กระปองกระปองก็คือเบียเบียล่าเอาใส l, เอลใสเอชใส่ยัง,งนี้นะ1ิพันกีบแปดพันกีบอ๋อกันนั่งหนาซิมี่โยพี่น้องโอเคเด้๋วจ้าพี่น้องเราก็ไในสร้างหลวงหองแล้วเนาะจะเปลี่ยนหองใหม่กนลองชมซีนะทุกคนแต่ว่า มันเปลี่ยนบุได้แลวเนาะคนมันเต็มแล้วนะก็เลยพักกันในยู่กห้องสันลางสันลางมันกระสีเสียงยงวยในพีหน้องเ้ยคนไปนห่งนอนรับหยาบเนาะในห้องก็มีทั้ทรทั์แล้วก็มีน้ำเปล่าสองขวดแล้วก็มีกระดาษทิชชู่ห่อหนึ่งเนาะแต่ว่าสัญญาณไวไฟบ่มีนั่นเองเนาะจ้ะก็ถือว่ารวมทั้งเบิร์ถีมอเฮ็ดนอนแนราคาถีเมินอาทีเพื่อว่ากับหนองสมซีนะทุกคนมาเดี๋ยวอ่ะที่เพื่อว่ากับหน่องสมซีเดี๋ยวพักกันอยู่นี่เอาเฮ็ดเงินเก่าเนาะ เมื่อเก่านะทุกคนนอกจากสีประมาณนี่แล้วก็ถือว่าตลอดระยะทางทีมัวเข้ามาเข้าบริเซียัย่งเลยเนาะนบอกว่าจะเป็นอาอาปัมบัตทังฟังไทยแหละคา่ามาทังฟังลาวบอกว่าจะเป็นคาร์โรลคายังคือบริคือบริเีนนะพี่น้องเพราะว่ามันก็รวมอยู่ในราคาที่มือนเก่านั้นเบิดเลยเนาะอันนี้ก็คือจนกระทั่งนั้นโลกแรมแต่ว่าสิ่งที่เข้าจะเซียก็คือเซียแขกขาอยู่ค่าค่ากิน,กนแต่ว่าค่าอยู่เขาบริเียนั่นเองเนะจ๊ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพรว่ากับน้องสมซีก็เขาจบคลิปแค่เพียงเท่าน,นี้เดอ้อจ้ะเนาะชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเดอ้อจะบบอทองผาดอ่จาจะได้บอทองผาดทุกคลิปเนาะของน้องแพร่ว่านั่นนั่นเองเดอ้อจ้ะขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมครับฟังเดอ้ขอเขาขอบใจหลายๆสบายดีสวัสดีค่ะขอโทษขอให้เด้อพี่น้องพนุมมือค้างหนึ่งไปบายบายเดี๋ยวพอกันเดอ้อจา้าวันสิไปเที่ยวใส